ต่อนะสัญญาณหาย ฟะกอละท่านอิบนุฮะญารได้กล่าวว่าซามุอันนันมันดูบาว่าแท้จริงของสุนัตน่ะกอดยัฟดุลู กอดยัฟดุลูบางทีของสุนัตก็ดีกว่าฮูไปหาวาญิบวาญิบันเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่นกะอิบรออีมุซีเรนเช่นการยกหนี้ยกสินให้กับเจ้าลูกหนี้ให้กับลูกหนี้ วันติซอริฮี และการรอคอยลูกหนี้มาใช้ เนี่ยอิบรออีมุซีเรนเนี่ยสุนัต แล้วก็อินซอดเนี่ยวาญิบใช่ไหม มันดูบบางทีก็ย่อมดีกว่า วาญิบสุนัตย่อมดีกว่าวาญิบ นี่คู่หนึ่งแล้วนะคู่ถัดมาวะบติดาอิสลามีและเช่นการเริ่มกล่าวสลามนี่เป็นอะไรสุนัต วะรอดดีฮีและการตอบรับสลามฮีไปหาสลามเป็นอะไรวาญิบ นี่สุนัตดีกว่าวาญิบ มัรดูดน นี่ใครอ้างเนี่ยท่านอิบนุฮะญารเนี่ยก็บอกว่าไอ้ที่อ้างอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ถูกปฏิเสธ เป็นเรื่องแล้วไง <laughs> เป็นเรื่องแล้ว มัรดูดนถูกค้านถูกปฏิเสธ ปฏิเสธว่าไงบีอันนะบีตาเราที่มัรดูดน บีอันนะซาบาบันฟัตลี ว่าแท้จริงสาเหตุของ ความประเสริฐฟัตลีเนี่ยฟัตลีอะไรล่ะ ฟัตลินมันดูบ ฟัตลีตัวนี้ไอฟัตลินมันดูบ สาเหตุของความประเสริฐเนี่ย ฟีฮาไซนี่ในทั้งสอง ฟีฮาไซนี่เนี่ยกลับไปหาใคร ความประเสริฐในเรื่องของทั้งสองฮาไซนี่ก็คือหนึ่ง อิบรออิมุซีเรน นั่นหนึ่งนะ สอง วะบตีดาอิสลามีนี่แค่นี้นะ พอพูดถึงเรื่องสุนัตใช่ไหมเราก็ต้องเอาอิบรออิมุซีเรนแค่นี้กับอิบตีดาอิสลามี เนี่ย ก็บอกว่า แท้จริงสาเหตุของความประเสริฐในทั้งสองอย่างเนี่ยอิชติมาลุนมันดูบี ก็เนื่องจากว่า คืออิบนุฮะญารนี่เขาอะไรนะ เขาเข้าข้างใช่ไหม เขาเข้าข้างนะว่าสุนัตประเสริฐกว่า <laughs> นะซึ่งเขากล่าวว่าไอ้ที่มาอ้างอย่างนั้นอย่างนั้นซะหมูอันนั่นมันดูบ้าอ้างมาเรื่อยมาเรื่อยนะ ถูกค้านถูกปฏิเสธด้วยกับสาเหตุของความประเสริฐเนี่ยอิชติมาลุนมันดูบี นี่เป็นอะไรขอบัตอันหน้า ว่ามันดูบเนี่ย นะ ความประเสริฐจากทั้งสองมันดูบเนี่ยมันดูบอะไรมันดูบีมินฮูมา มันดูบิมินฮาไซนี ความประเสริฐจากทั้งสองน่ะอิชติมาลู สุนัตเนี่ยความประเสริฐจากสุนัตทั้งสองเมื่อกี้มันครอบคลุมไปถึงอาลามัสลาฮะตินวาจิบะตีอาลาตาเราถึงอิชติมาลูครอบคลุมไปถึงความ มัสลาฮะของเรื่องที่วาญิบด้วย มัสลาฮะเนี่ย ส่วนที่ดี ผลที่ดี ของเรื่องวาญิบอีดอฟัตใช่ไหม ของเรื่องวาญิบ วาญิบนี่คืออะไรไอ อันอินซออันอินซอด คืออันอินซอดรอคอยลูกหนี้ใช้หนี้ และ รอดดิสสลามตอบสลาม พอรอคอยลูกหนี้มาใช้หนี้เนี่ยมันก็เกิดความอะไรล่ะเกิดความรักความผูกพันตามมา ให้สลามล่ะเกิดความรู้สึกไม่ค่อยจะรู้พอให้สลามพักได้ยิ้มเลย <laughs> นะ จากคนที่ไม่รู้จักไม่รู้จักใครเราเดินไปให้สลามกันว่าเป็นไงอะไรอยู่ไหนล่ะ พักเดียวรู้จักเลย <laughs> เนี่ยไม่ต้องไปใช้คำอะไรหรอกอัสสลามุอะลัยกุมเนี่ยแหละพักเดียวเนี่ยคือมัสลาฮะที่เกิดจากวาญิบ เป็นมัสลาฮะให้กับคำว่าวาญิบ วะซียาดาตินอาตอบไปที่ มัสลาฮะ วะซียาดาตินและมีการ เพิ่มขึ้น ก็เรียกเพิ่มพูนมากขึ้นเช่นเกิดความรักความผูกพันมากขึ้น เรียก มากขึ้นกว่าเดิมอย่างนั้นนะ ยิ่งยกนี่ยกสินให้โอ้ยลูกนี่นะมันซึ้งเลยนะ มีอะไรบอกฉันนะ <laughs> นี่ มันเพิ่มพูนมากขึ้น อิสก็เพราะว่าบินอิบรออีด้วยกับการยกให้เนี่ย ด้วยกับการยกให้เนี่ยนะด้วยสาเหตุของการยกให้เนี่ย ซาวาลุนอิมฮาลีซาวาลูมันหมดไปละอิมฮาลี การล่าช้าในการรอคอยนี่ไงล่าช้าในการรอคอยนี่ก็ได้อะไรละ มัสลาตินวาญิบ การล่าช้าในการรอคอยนี่หมดไหมหมด ฉะนั้นอิชติมาลุนมันดูบนะอะไรนะเมื่อกี้นะก็คือสองข้อเมื่อกี้นั่นแหละ คืออะไรอิบรอ กับอิบติดาอิสลาม นี่ต้องไล่ตรงนั้นให้เจอ ฉะนั้นด้วยกับการยกให้เนี่ยยกนี้ยกศีลให้เนี่ยอิบรออินมุอซิรีเนี่ยซาวาลุนอิมฮานการล่าช้าในการรอคอยก็หมดไป ไม่ต้องรอแล้ว นะให้มันไปเลยจบ ลูกนี่ก็โอ้โล่งอกเลยอันนี้ก็บอกขี้เกียจคอย <laughs> นั่งนับวันอยู่นั่นแหละเมื่อไรจะมาเมื่อไรจะมายกให้มันไปเลย วะบินอิบติดาอีตอบที่บินอิบรออีก็อิซ วะอิซบินอิบติดาอีเมื่อกี้ซาวาลูเป็นมุบตะดามุอัคคอดนะบินอิบรอยามจุลุขบัตมุกอดดัม วะบินอิบติดาอีและด้วยกับการเริ่มกล่าวสลาม อิบติดาอิสลาม ฮะซอลันอัมนู ความปลอดภัยก็เกิดขึ้น โอ้พอให้สลามปุ๊บโอ้นี่อุ่นใจแล้วมุสลิมเลย อุ่นใจเลย เห็นไหม อักซารอมิมมา มันมากยิ่งกว่าฟินจาวาบีในการที่จะ เกิดขึ้นในการตอบรับสลาม ตอบรับสลามนี่คือวาญิบใช่ไหมเนี่ย ความปลอดภัยเนี่ยมันก็ย่อมเกิดขึ้น นะ ความปลอดภัยจากความกลัวเนี่ยคืออันอัมนูไออันอัมนูมีนั่นเขาฟี อันอัมนูมีนั่นเขาฟีเห็นวะนี่หน้าตาขึงขังพอวะให้สลามปุ๊บโอ้เราอุ่นใจเลยวะนี่ โล่งเลย โล่งเลย นะ คนจะให้สลามเนี่ยคือหน้าตามันก็ต้องยิ้มมาแล้วถึงจะให้อะ ให้สลามหน้าขึงๆถ้าหน้าขึงคงไม่ให้หรอก ให้มาเนี่ยยิ้มเลย นะ ก็อักซารอความปลอดภัยน่ะ มันก็เกิดขึ้นย่อมมากกว่าใครมิมมาจากสิ่งที่ฟินจาวาบีในการตอบรับสลามบางทีตอบรับสลามมันก็ไม่เต็มใจจะตอบก็มีอ่ะแต่มันก็วาญิบต้องตอบล่ะ อินตาฮาจบแล้วนี่จบใครล่ะ เกาลุชชัยคูเกาลุชชัยคีอิบนิฮะจาริน หมดแล้วคำกล่าวของท่านอิบนิฮะญัร อิบนิฮะญัร ต่อมา วะตารอฎออิบนุกอซิมท่านอิบนุกอซิมก็ได้ค้านท่านอิบนุฮะญัร ได้ค้านอิบนุฮะญัรเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนี่วาญิบต้องดีกว่า ตอบสลามต้องดีกว่าเริ่มสลาม รอคอยหนี้สินมาย่อมดีกว่าการยกให้เดี๋ยวเคยตัว วะรัดดะอบูกุชัยริน แล้วก็ท่านอบูกุชัยเนี่ยก็โต้ ได้ตอบโต้ได้ค้านฮูไอการค้านของอิบนุกอเซม นี่อบูกุชัยรินเนี่ยก็มาค้านอิบนุกอเซมอิบนุกอเซมเนี่ยเขาค้านในวงเล็บ ไม่ใช่งั้นอบูกุชัยออกตัวไม่ใช่อิบนุกอเซมคุณผิดแล้วนะฝ่ายไอฮูตัวนั้นน่ะไปหาใคร ไปหาอิอติรอฎอตักเดียดอิอติรอฎออิบนีกอซิเมน อิอติรอฎอ อิอติรอฎอ อิบนีกอซิเมน ก็อบูกุชัยเนี่ยมาค้าน โดนค้านกันไปค้านกันมาหลายอย่างเลยนะเอาละพอแล้ววัลลอฮุอาลัมไม่จบในอินเดีย หมดเวลาเด็กมานั่งคอย